เหนื่อยจังเลยนะ ถึงจะให้ประหยัดค่ารถ แต่ให้มาห้องเดียวก็เกินไปเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ห้องเดียวกันก็คงไม่เหมาะอยู่ดี
ผมได้ยินว่าปูที่นี่อร่อยนะครับ
ถ้ามีเวลาก็ไปกินก่อนก็ได้ เข้าท่าเหมือนกัน อะไรกันเนี่ยจริงๆเลย บริษัทคิดยังไงของเขากันนะ
ใช่ครับ คือว่าถ้าคุณจะอาบน้ำผมจะออกไปข้างนอกสักพักก่อนก็ได้ครับ
โทษทีนะ ยังไงก็เขียนรายงานก่อนละกัน
ได้ครับ
นี่ฉันมีเรื่องจะถามนะ คือว่าทำไมเป็นผู้ชายแล้วอยากทำงานบริษัทเครื่องสำอางละ
ผมคิดว่าความงามของผู้หญิงน่าสนใจ เลยอยากจะทำเกี่ยวกับความสวยงาม
จริงๆแล้วฉันคิดว่าพวกที่ชอบทำงานกับผู้หญิงเยอะๆ เป็นพวกหน้าหม้อนะ
ไม่ครับ ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะผมไม่รู้จักคนอื่นเลยครับ
ฉันล้อเล่นน่ะ ช่วยหยิบมือถือในกระเป๋าให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ขอบใจนะ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ ถ่ายดีๆหน่อยนะ
อ๋อได้ครับ
เปลี่ยนมุมถ่ายหน่อยได้ไหม
สวยมากเลยนะครับ ขอโทษครับ มีสายถึงคุณครับ
อ้อ แฟนโทรมา โทษทีนะฉันต้องไปรับสายก่อน นายไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะ
ได้ครับ
เครว่ามาเลยอยู่โรงแรมแล้ว ฉันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไรหรอก บริษัทเราขิ้งกันมากเลย คุณช่วยคุยกับหัวหน้าได้ไหม
ผมกำลังหาทางช่วยคุยให้อยู่ แต่มันต้องลดค่าใช้จ่าย คงจะยากหน่อย
ชายกับหญิงอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยนะ
อย่างที่บอกไง แต่เป็นคนที่มาใหม่ คงไม่มีอะไรมั้ง ไม่ไม่ ผมไม่ได้บอกว่าที่มาด้วยเป็นผู้ชายไง
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ดูท่าทางจะเวอาจิ้นน่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
เวอร์จินหรอ
แต่ที่บริษัทคนชอบเยอะเลยนะ เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกเนี่ยละ ทุกคนบอกแบบนั้นเลย เพราะว่าพวกเขาบอกน่ารักดี
ไม่นานผมกังวลมากเลย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันคบคุณคนเดียว ฉันได้ยินว่านี่มันฤดูปูด้วยล่ะ เดี๋ยวจะซื้อกลับไปฝากนะ
ยีเลย ฉันรอกินไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ทำโอทีอยู่หรอ ถ้างั้นพยายามเข้าละ
ขอบใจนะ คุณด้วยละก่อนนอนอย่าลืมโทรหาด้วยละ
รู้แล้วค่ะ งั้นวางก่อนละกัน
โอเค bye bye
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ผมขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไร แฟนฉันกังวลนิดหน่อยนะ เพราะเขาได้ยินว่ามาทำงานกับคนหนุ่มกว่าฉันไง นายน่าจะเคยเจอแล้วนะ
ใช่รองประธานหรือเปล่าครับ งั้นผมเคยเจอแล้วครับ ท่านรองให้คำแนะนำที่ดีมากกับพนักงานใหม่ทุกคนเลยครับ พวกคุณคบกันอยู่หรอครับ
ใช่แล้วพอดีไม่ได้บอกคุณน่ะ
ผมก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน
แต่น่าจะรู้กันหมดแล้ว แต่บริษัทมีกฎห้ามคบกันเองไง งั้นห้ามบอกใครด้วยนะ
ได้ครับ
นี่ลูกค้าไม่ได้ให้ไวน์มาหรอ
ลูกค้าให้ได้ให้มาอยู่ครับ
ดักดื่มไหม ไม่เป็นไรหรอก
งั้นก็ได้ครับ เชิญนั่งก่อนละกันครับ
ขอบใจนะ ขอนั่งฝั่งเตียงนะ สบายกว่า
ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวไปหาแก้วก่อน
ไวน์ขวดนี้น่าอร่อยมากเลย
ผมลินให้นะครับ
ขอบใจนะ ชนแก้ว
ชนแก้วครับ
นี่นายนายมีแฟนหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังครับ
นี่นายยัง virgin อยู่หรือเปล่าเนี่ย
จะว่างั้นก็ได้ครับ
นายไม่สนใจใครตอนเรียนมหาลัยเลยหรอ
ไม่ครับ ผมตั้งใจเรียนมากกว่า เลยไม่คิดจะคบกับใครตอนเรียน
ไม่เข้าท่าเลยแฮะ
นั่นสิ
ที่นี้มีบริการนวดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คุณโทรเรียกได้เลย
อยากลองเรียกไหม
ได้ครับ
ฉันโอกุระห้องสามศูนย์ห้า ขอเรียกคนมานวดตัวตอนนี้ได้ไหมคะ ปิดแล้วหรอ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ เซ็งเลย ปิดหมดแล้ว ถ้าแบบนั้น ช่วยนวดไหล่หน่อยได้ไหม
จะดีหรอครับ
ไม่เป็นไร แค่นวดเอง
แต่ผมนวดไม่เก่งนะครับ หลังจากที่พระเอกนวดให้กับนางเอกไปเรื่อยๆ นางเอกก็ได้เคลิ้มหลับไป และเขาก็ได้ทำการลักหลับนางเอก และหนังก็กินเวลาไปนาน